บทที่ 235 ฉันกำลังพูดถึง 120 หยด Invincible Big Brother กำลังจะเกิดขึ้นบทที่ 235 ของปริมาณข้อความหลักฉันกำลังพูดถึงความชั่วร้ายดำ 120 หยด หลายคนยังเห็นสำนักงานใหญ่ของหลีกเจิ้นจินเป็นครั้งแรก ราศีพฤษภเขามังกรมองดูสัญลักษณ์สีทองแวววาวของพันธมิตรทองคำแท้และกล่าวว่าพันธมิตรทองคำแท้นี้ค่อนข้างร่ำรวย น้ำเสียงของเขาค่อนข้างไม่พอใจ เห็นได้ชัดว่าไม่พอใจที่การสร้างพันธมิตรทองคำแท้นั้นมีทองคำมากกว่าหัวสีทองของเขา อย่างไรก็ตามป้ายความสูงหลายเมตรนี้สร้างจากหินวีนัสที่หายากหินวีนัสชิ้นเล็กชิ้นนี้สูงเสียดฟ้าซึ่งแสดงให้เห็นว่าทรูโกอไลแอนนั้นร่ำรวยจริงๆ ทรูโกอไลแอนเป็นองค์กรสอบถามที่ใหญ่ที่สุดในเซเว่นทีนเพลนและยังเป็นหอการค้าที่ใหญ่ที่สุดในเซเว่นทีนเพลนแต่ละสาขามีตลาดซื้อขายถ้าไม่มีเงินจะแปลกหลู่อี้ผิงยิ้มและกล่าวว่าเดี๋ยวก่อนคุณสามารถถามได้ว่าโลโก้ของทรูโกอไลแอนมีขายไหมหลงเจียว จินนิวตกตะลึงแล้วพูดอย่างเคร่งขรึมฉันฟังอาจารย์ไห่เอ็กซีและหลายคนกำลังเหงื่อออกหลายคนจาก LU หยิปิงเข้ามาที่ประตูสำนักงานใหญ่ของเซนจินลีก เมื่อรู้ว่า LU หยิปิงมาที่นี่เพื่อรับข่าวเหล่าสาวกของเซนจินลีกจึงพา LU หยิปิงและบางคนไปที่ห้องโถงภารกิจข่าว มีห้องโถงทั้งหมด10แห่งในสำนักงานใหญ่ของทรูโกอไลแอน ห้องโถงแต่ละหลังสร้างด้วยกำแพงสีทองอร่ามและวัสดุที่วิจิตรตระการตาวัสดุที่ใช้ไม่ได้เป็นเพียงทองคำเท่านั้นแต่ยังมีราคาแพงอีกด้วยทำให้ผู้คนรู้สึกหรูหรามาก แม้แต่กระเบื้องปูพื้นก็ยังเป็นสีทองเข้มหลองจีเอาจินนิวพูดกับศิษย์ของทรูโกอไลแอนทรูโกอไลแอนของคุณค่อนข้างรวยเจ้านายของคุณนามสกุลจินใช่ไหมทรูโกอไลแอนนั้นร่ำรวยจริงๆและผู้นำของเรามีนามสกุลว่าจินหลองจีเอาจินนิวตกตะลึงแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าผู้นำของทรูโกอไลแอนจะนามสกุลจินจริงๆ เขายิ้มและพูดว่าไม่น่าแปลกใจเลยที่อาคารสำนักงานใหญ่ของทรูโกอไลแอนของคุณเป็นสีทองหลายคนมาที่ห้องโถงข้อความภารกิจในห้องโถงมีคนค่อนข้างเยอะและพลุกพล่านหลู่อี้ผิงมาที่แผนกต้อนรับแล้วหยิบบัตรข่าวที่ออกรางวัลออกมาและมอบให้กับผู้ดูแลแผนกต้อนรับหลังจากที่ผู้ดูแลแผนกต้อนรับตรวจสอบอย่างรอบคอบแล้วเขาก็มอบการ์ดหยกให้หลู่ยี่ผิงที่บันทึกผลข่าว สติของ LU หยิปิงแทรกซึมเข้าไปในการ์ดหยกและเขาเห็นผลลัพธ์ที่เซนจินหลีกได้สอบถาม มหาไฟชำระตระกูลซูหลู่อี้ผิงคิดอย่างลับๆเซนจินหลีกพบว่าหัวหน้าตระกูลซูได้พบตึกที่เขากำลังมองหาในมหาเพอร์กาตอรี ตระกูลซูเป็นตระกูลซูโดยธรรมชาติในเมืองตระกูลซูและมหาชำระล้างอยู่ในเขตของตระกูลมหา ผู้รับผิดชอบแผนกต้อนรับของห้องข่าวเป็นผู้หญิงที่สวยและเขามังกรจินนิวถามด้วยรอยยิ้มสาวน้อยหัวหน้าของคุณอยู่ที่นี่หรือฉันต้องการซื้อของบางอย่างกับเขาผู้รับผิดชอบยิ้มฉันไม่รู้ว่าพนักท่านของคุณต้องการซื้ออะไรนี่คือห้องข่าวภารกิจคุณสามารถไปที่หอการค้าของเราเพื่อดูหลองจีเอาจินนิวกำลังจะพูดแต่LU หยิปิงออกจากแผนกต้อนรับที่คอ ท่านอาจารย์มันหายากมากที่จะมาที่สำนักงานใหญ่ของทรูโกอไลแอนไปที่ห้องซื้อขายเพื่อดูกันหลองจีเอาจินนิวถามหลู่อี้ผิงพยักหน้าอย่างไรก็ตามตระกูลสุอยู่ในเมืองตระกูลสุนี้ดังนั้นจึงไม่ต้องรีบไปหาครอบครัวสุสักพัก ดังนั้นมีคน2-3คนไปที่หอการค้าเจิ้นจินหลี หอการค้ามีขนาดใหญ่กว่าห้องโถงทั้ง9ห้องของหอข่าวภายในห้องโถงมีวัสดุทุกชนิดอาวุธยาอายุวัฒนยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์และสมบัติจากสวรรค์และโลก มีหลายพื้นที่และด้านหน้าแต่ละพื้นที่ก็พลุกพล่านหลายคนจากหลู่อี้ผิงมาที่หลังหอการค้าและเดินไปรอบๆทันใดนั้นLU หยิปิงก็หยุดและมองไปที่กล่องที่อยู่ข้างหน้าเขา ฉันเห็นป้ายข้างกล่องว่าราชาปีศาจปีศาจแห่งยุคโบราณเมื่อเขาอยู่บนเครื่องบินหิงอหยวนหยกมังกรท่าน2ตัวที่เขาได้รับจากโจเฉิงขอทานของปราจอนาเป็นของถ้ำของราชาปีศาจปีศาจ ต่อมาเขาพบท่อนไม้ในถ้ำของราชาปีศาจปีศาจและมันเป็นท่อนไม้แรกที่เขาได้รับเขาปลูกฝังท่อนไม้นั้นทั้งเป็น สิ่งของของแฟนทอมคิดราศีพฤษภเขามังกรก็ประหลาดใจเช่นกันเมื่อเห็นกล่อง LU หยิปิงโทรหาฮูโอจีและถามว่าคุณขายกล่องนี้อย่างไร กล่องนี้เพิ่งถูกจัดโดยพันธมิตรเจิ้นจินของเราแต่เราไม่ได้ขายมันเพื่อเงิน เราแลกเปลี่ยนแต่ของเท่านั้นฮัวจี้อธิบาย หลู่ยี่ผิงถามว่าคุณต้องการอะไรเพื่อแลกกับพันธมิตรทองคำโฮจีส่ายหัวผู้นำพันธมิตรรุ่นเยาว์ของเราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นผู้นำพันธมิตรรุ่นเยาว์ของเราพูดเพียงว่าอีกฝ่ายเอาสิ่งที่ทำให้ใจของเขาเต้นแรงออกมาและเขาก็สามารถนำกล่องนั้นออกไปได้จากนั้นเขาก็พูดว่าอย่างไรก็ตามกล่องนี้มีข้อห้ามเกี่ยวกับรูปแบบโบราณและผู้เชี่ยวชาญระดับทองของพวกเราหลายคนไม่สามารถเปิดมันได้มือของ LU หยิปิงเป็นประกายและเขาก็หยิบ Chaos Star Water 2หยดออกมา Star Chaos Water ฮูโอจีกล่าวด้วยความประหลาดใจผู้คนมากมายในห้องโถงก็มองข้ามไปและดวงตาของพวกเขาก็ร้อนรุ่มไปหมด ถามผู้นำหนุ่มของคุณหยดน้ำดาว2หยดที่วุ่นวายนี้เป็นอย่างไรหลู่อี้ผิงกล่าว บัดดี้รีบรายงานด้วยจดหมายและไม่นานเขาก็ได้รับคำตอบ ผู้นำหนุ่มของเราบอกว่ามันสามารถแลกเปลี่ยนกับน้ำแห่งดวงดาวที่วุ่นวายได้แต่มันต้องการ20หยดฮูโอจีกล่าวกับ LU หยิปิงเมื่อไหเอ็กซีได้ยินก็ขมวดคิ้วกล่องที่ไม่สามารถเปิดได้ต้องใช้ Chaos Star Water จำนวน20หยดในความเห็นของพวกเขาทรูโกอไลแอนเป็นเหมือนปากสิงโตตกลงใบหน้าของ LU หยิปิงสงบและมีน้ำอีก18หยดในมือของเขาจากนั้นเขาก็ส่งให้อีกฝ่าย อย่างไรก็ตามเมื่อ LU หยิปิงกำลังจะหยิบกล่องนั้นออกทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นเดี๋ยวก่อนหลู่ยี่ผิงมองไปและเห็นชายหนุ่มก้าวไปข้างหน้าตามด้วยปรมาจารย์จำนวนมาก เมื่อเพื่อนและผู้เชี่ยวชาญจากพันธมิตรทองคำตัวจริงเห็นชายหนุ่มพวกเขาก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วฉันได้เห็นผู้นำหนุ่มของพันธมิตรแล้วคนที่มาคือจินเหยาโบผู้นำหนุ่มของพันธมิตรทองคำตัวจริง จินยาโอโบมาที่ LU หยิปิงและพูดด้วยรอยยิ้มจินยาโอโบผู้นำรุ่นเยาว์ของทรูโกอไลแอนคุณเรียกเขาว่าอะไรหลู่ยี่มองเขาอย่างเฉยเมยหยดน้ำแห่งดวงดาว20หยดเจ้ายอมรับพวกมันแล้วอะไรนะเจิ้นจินหลีกต้องการกลับไปไหมจินยาโอโบยิ้มและพูดว่าพนักท่านของคุณเข้าใจผิดแล้วเซนจินหลีกของเราไม่ได้หมายถึงสิ่งนี้มันเป็นเพื่อนของเราที่เข้าใจตัวเลขที่ฉันพูดผิดฉันบอกกว่า120หยดของดวงดาวและความโกลาหลของวอเตอร์เห็นได้ชัดว่าผู้ชายคนนี้ผงะหลองจีเอาจินนิวหัวเราะและจ้องไปที่จินยาโอโบฉันบอกกว่าเด็กคุณคิดว่าเราเป็นแกะอ้วนที่จะฆ่าใช่ไหมเราบอกว่า20หยดแต่ตอนนี้มันกลายเป็น120หยดแล้วพูดว่าเราจะเอาออก120หยดในภายหลังมันจะกลายเป็น 1,200 หยดอีกครั้งหรือไม่ใบหน้าของผู้เชี่ยวชาญด้านพันธมิตรทองคำตัวจริงทรุดตัวลงและพูดกับราศีพฤษภเขามังกรว่าระวังเมื่อคุณพูดจริงๆแล้วธุรกรรมของจินเมงนั้นยุติธรรมเสมอและคุณรักฉันเราไม่ได้บังคับให้คุณแลกเปลี่ยนหลู่ยี่ผิงกล่าวอย่างใจเย็นถ้าฉันต้องใช้น้ำดาว20หยดที่วุ่นวายเพื่อเอากล่องนี้ออกไปจินเหยาโบตกใจพูดด้วยรอยยิ้มตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่มีใครสามารถคว้าอะไรจากสำนักงานใหญ่เซนจินหลีกของฉันได้ฉันแนะนำว่าอย่าทำอย่างนั้นในเวลานี้ราศีพฤษภเขามังกรยื่นมือออกมาและถ่ายรูปกล่องได้รับมันในมือบอใบไม้ทอทหาร236จินยาโอโบและคนอื่นๆตกใจเมื่อครู่นี้ปรมาจารย์แห่งพันธมิตรทองคำแท้กลายเป็นเย็นชาและทันใดนั้นก็คว้ามังกรเขาทอรัสฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรวางมันลงเพื่อฉันพลังของเครื่องบินเพิ่มขึ้นและปรมาจารย์แห่งทรูโกอไลแอนก็น่าประทับใจต้นแบบของเครื่องบินและพลังของเครื่องบินมีการต่อสู้มากกว่า30ล้านครั้ง ราศีพฤษภเขามังกรไม่แม้แต่จะมองแสงสีทองทั่วร่างของเขาพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วปรมาจารย์แห่งพันธมิตรทองคำแท้เพียงรู้สึกได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่คำรามใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากเขาเพียงต้องการหลบยังสายเกินไปและเขาก็ตกใจครั้งแล้วครั้งเล่ามันบินออกไปทุบหลายสิ่งหลายอย่างในห้องโถงแล้วก็ตกลงไปที่มุมห้องโถง เสียงดังห้องซื้อขายของทรูโกอไลแอนตกตะลึงจินยาโอโบและผู้เชี่ยวชาญของเซนจินหลีกตกตะลึงในห้องโถงผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดมองดูและประหลาดใจมาที่เซนจินหลีกของฉันเพื่อสร้างปัญหาและแสวงหาความตายข้างๆจินเหยาโบปรมาจารย์เครื่องบินขั้นปลายซึ่งเป็นจุดสูงสุดของเวทีปลายจู่ๆก็ต่อยเขามังกรทอรัส ปรมาจารย์แห่งเครื่องบินพลังของเครื่องบินมีถึงกว่า90ล้านครั้งแม้ว่าจะไม่ดีเท่ากีอาโอชิที่อยู่ในการต่อสู้ของเฮเวนซิตี้ แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายไปกว่านี้มากนักแสงสีทองของราศีพฤษภเขามังกรยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและคราวนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกและแสงสีทองของทั้งตัวก็ระเบิดออกมาราวกับแสงอาทิตย์ ปรมาจารย์ขั้นปลายของพันธมิตรทองคำตัวจริงนักบินเครื่องบินตกตะลึงและยิงทะลุกำแพงหินสีทองของห้องซื้อขายโดยตรงและกลิ้งไปที่ห้องข่าวงานถัดไป ทองคำจำนวนนับไม่ถ้วนกระเด็นออกมาและบรรดาผู้มีอำนาจทั้งหมดที่ได้รับข่าวในห้องข่าวภารกิจต่างตื่นตระหนกและหลีกเลี่ยงจากเสียงดังกระทันหัน เมื่อสาวสวยผู้รับผิดชอบแผนกต้อนรับของห้องข่าวเห็นนายพันธมิตรทองคำตัวจริงที่กลิ้งลงมาที่ห้องโถงใหญ่เธออดไม่ได้ที่จะอยู่ชั่วขณะหนึ่งปรมาจารย์แห่งพันธมิตรทองคำตัวจริงคนนี้เป็นรองหัวหน้าห้องข่าวของเธอ จากนั้นเธอก็เห็นราศีพฤษภเขามังกรผ่านรูขนาดใหญ่ในกำแพงหินที่เธอยิงทะลุ ในเวลานี้ดราก้อนฮอนทอรัสตบหน้าจินยาโอโบอย่างดุเดือด ตะครุบจินยาโอโบถูกเหวี่ยงลงกับพื้นดวงตาของสาวใหญ่เบิกกว้างในเวลานี้ในห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์ตระกูลซูจินลี่หยงเจิ้งผู้นำกลุ่มพันธมิตรทองคำแท้ซูเหวินสังฆราชแห่งตระกูลซูและซูเย่ตระกูลไทซูแห่งตระกูลซูและคนอื่นๆนั่งและพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งต่างๆด้วยกัน เหตุผลที่หลีกเจิ้นจีนมีสำนักงานใหญ่ในซูเจียทีงอส่วนใหญ่เป็นเพราะตระกูลจีนและตระกูลซูเป็นเพื่อนในครอบครัวและทั้งสองก็สนับสนุนพวกเขาเสมอมา ในเวลานี้บรรยากาศในห้องโถงดูหดหู่เล็กน้อย จินไหลยงกล่าวอย่างเคร่งขรึมเราได้รับข่าวจากเซนจินอไลแอนว่าตระกูลมาฮานั้นใกล้ชิดกับอันเดสมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและปรมาจารย์หนุ่มของตระกูลมาฮาต้องการแต่งงานกับเจ้าหญิงคนที่สี่ของ คนตายปรัชนีอัญประกาศคู่ซูเย่ปู่ของตระกูลซูกล่าวอย่างเคร่งขรึมจินไหลยงพยักหน้ามันคืออันเดสในระนาบแห่งความโกลาหลหัวใจของทุกคนจมลงถ้าตระกูลมหาได้แต่งงานกับตระกูลอันเดสจริงๆพลังของตระกูลมหาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากอย่างแน่นอนซูเหวินหัวหน้าตระกูลซู ขมวดคิ้วมันเป็นข้อเสียใหญ่สำหรับเราความสัมพันธ์ระหว่างโกลเด้นอไลแอนนั้นแย่เสมอหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลซูและพันธมิตรเจิ้นจินพวกเขาจะถูกยึดโดยตระกูลมหา หากตระกูลมหาแต่งงานกับอันเดสมันจะไม่เป็นข่าวดีสำหรับตระกูลซูและเซนจินอไลแอน เมื่อคิดถึงพวกอันเดสหัวใจของทุกคนก็หนักอึ้งแม้จะมีภูมิหลังของตระกูลซูเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวของอันเดสหนังศีรษะของพวกมันก็ชา เมื่อทุกคนพูดถึงตระกูลมหาและตระกูลอันเดสทันใดนั้นปรมาจารย์แห่งกลุ่มพันธมิตรทองคำแท้ก็วิ่งเข้ามาด้วยความตื่นตระหนกท่านผู้นำมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ห้องโถงซื้อขายของสำนักงานใหญ่และผู้นำหนุ่มของพันธมิตรพ่ายแพ้จินลี่ยงสุเย่และคนอื่นๆตกตะลึง เกิดอะไรขึ้นจินไหลยงถามด้วยใบหน้าบูดบึ้งปรมาจารย์แห่งทรูโกอไลแอนกล่าวว่ามีคนนึกถึงกล่องของราชาปีศาจโบราณในห้องซื้อขายเดิมทีผู้นำพันธมิตรรุ่นเยาว์ได้สัญญากับพวกเขาแล้ว มันถูกแลกเปลี่ยนกับ Star Chaos Water 20 หยดแต่หลังจากที่อีกฝ่ายหยิบ Star Chaos Water ออกมา 20 หยดหัวหน้าหนุ่มก็เปลี่ยนใจอีกครั้งและขออีก 120 หยด ซูเย่และคนอื่นตกใจและมองไปที่จินไหลยงใบหน้าของจินไหลยงน่าเกลียดผู้เชี่ยวชาญด้านพันธมิตรทองคำตัวจริงกล่าวอีกครั้งว่าดูเหมือนข้าจะเคยได้ยินมาว่าเจ้าหญิงองค์ที่สองของตระกูลมหาขอให้ผู้นำพันธมิตรรุ่นเยาว์ช่วยเธอหาน้ำที่วุ่นวายดวงดาว 20 หยด อัญประกาศคู่ทุกวันนี้ผู้นำพันธมิตรรุ่นเยาว์ได้ช่วยเจ้าหญิงองค์ที่สองของตระกูลมหาหามันเมื่อไรจินไหลยงได้ยินดังนั้นเขาโกรธมากไอ้สารเลวหลีกเจิ้นจินและตระกูลมหามีมักจะขัดแย้งกันแต่ในการประชุมเนื่องจากลูกชายของเขาจินยาโอโบเห็นเจ้าหญิงคนที่สองของตระกูลมหาเขาจึงรู้สึกทึ่งกับอีกฝ่ายใน2 ปีที่ผ่านมาเขายังเตือนลูกชายของเขาเมื่อคิดถึงคราวนี้สำหรับ120 หยดน้ำที่วุ่นวายของดวงดาวเขาแหกกฎของพันธมิตรทองคำตอนนี้หัวหน้าหนุ่มเป็นอย่างไรบ้างจินลี่หยงถามการโจมตีของคู่ต่อสู้นั้นหนักมากผู้นำหนุ่มถูกตบและใบหน้าของเขาผิดรูปเขาอาเจียนเป็นเลือดไม่เพียงแต่ผู้นำรุ่นเยาว์เท่านั้นหอหูยี่และรองหัวหน้าห้องโถงหลายคนยังได้รับบาดเจ็บสาหัสจากคู่ต่อสู้อีกด้วยความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้แข็งแกร่งมากฉันเกรงว่ามันไม่ใช่ตัวควบคุมเครื่องบินธรรมดา ผู้เชี่ยวชาญด้านพันธมิตรทองคำตัวจริงกล่าวอีกครั้งยังไงก็ตาม เขาเป็นแขกที่สอบถามเกี่ยวกับท่อนไม้อัญประกาศคู่อ๋อเขาเองเหรอจินไหลยงสุเวนและคนอื่นๆประหลาดใจเมื่อ 2-3 ปีก่อนซูเหวินได้รับท่อนไม้แปลกๆในไฟมหาชำระหลายปีที่ผ่านมาเขาไม่พบผลลัพธ์ใดๆสุเหวินยังขอให้เซนจินอไลแอนตรวจสอบบล็อกต้นไม้นี้ด้วยตนเองต้นทางเมื่อไม่กี่วันก่อนมีข่าวจากสาขาเครื่องบิน9ดาวของทรูโกอไลแอนว่ามีคนเสนอรางวัลหินวิญญาณระดับสวรรค์100 ล้านก้อนเพื่อค้นหาบล็อกต้นไม้ประเภทนี้จิน ลี่หยงยังกล่าวถึงเรื่องนี้กับซูเหวินอาการบาดเจ็บสาหัสมากคุณคิดอย่างไรผู้เชี่ยวชาญด้านพันธมิตรทองคำตัวจริงถามจินไหลยงกล่าวอย่างเคร่งขรึมฉันจะกลับไปตอนนี้อัญญประกาศคู่แม้ว่าลูกชายของเขาจะฝ่าฝืนกฎของทรูโกอไลแอนแต่อีกฝ่ายได้ทำร้ายลูกชายของเขาอย่างรุนแรงในที่สาธารณะที่สำนักงานใหญ่ของทรูโกอไลแอนและยังได้รับบาดเจ็บรองหัวหน้าห้องโถงของทรูโกอไลแอนซึ่งทำให้เขาโกรธ ฉันจะไปดูกับนายซูเหวินหัวหน้าตระกูลซูกล่าว เขาต้องการดูว่าใครกำลังมองหาบล็อกต้นไม้ไม่เป็นไรครับผมจะไปกับพวกคุณด้วยซูเย่บรรพบุรุษของตระกูลซูกล่าวอย่างกระทันหัน จินไหลยงตกตะลึงครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างมีความสุขว่าถ้าผู้อาวุโสซูเย่มาด้วยกันได้ก็คงจะดีดังนั้นซูเย่ซูเหวินและปรมาจารย์คนอื่นๆของตระกูลซูและจินลี่หยงมาที่สำนักงานใหญ่ของทรูโกอไลแอนด้วยกัน สำนักงานใหญ่ของทรูโกอไลแอนอยู่ไม่ไกลจากสำนักงานใหญ่ของตระกูลซูและในไม่ช้าทุกคนก็มาถึงห้องซื้อขายของสำนักงานใหญ่ของทรูโกอไลแอน เมื่อเขามาถึงห้องโถงการค้าจินไหลยงโกรธมากเมื่อเห็นใบหน้าของจินยาโอโบลูกชายของเขาที่ถูกตบมากจนมองไม่เห็นรูปลักษณ์เดิมของเขาอีกต่อไป เขามองไปที่แอลยูหยิปิงอย่างเย็นชาที่ดราก้อนฮอนทอรัส ท่านเจ้าคุณมากเกินไปแล้วจินลี่หยงกล่าวอย่างโกรธเคืองมากเกินไปหลู่ยี่ผิงกล่าวอย่างใจเย็นเป็นลูกชายของคุณที่แหกกฎก่อนจากนั้นผู้คนจากจินเหมิงตัวจริงของคุณก็เป็นผู้นำถ้าเราไม่ฆ่าเขาเรากำลังแสดงความเมตตาจินลี่หยงฟังอีกฝ่ายและบอกว่าเขายังคงเมตตาเขาอดไม่ได้ที่จะโกรธตกลงถ้าอย่างนั้นฉันจะสอนเคล็ดลับที่ยอดเยี่ยมให้คุณเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ร่างกายของเขาก็พุ่งขึ้นและทันใดนั้นเขาก็ต่อยหลู่ยี่ผิง ในฐานะผู้นำของทรูโกอไลแอนจินไหลยงไม่ได้อ่อนแอโดยธรรมชาติและเขาเป็นเจ้าแห่งรายชื่อเทพเจ้าและอันดับของเขานั้นสูงกว่าฟูแข่งเชงในตอนแรกมากเขาเป็นตัวตนที่46ของรายการเทพเจ้า บทที่237 49โถเทมปาฏิหาริย์หนึ่งเดียวในโลกเจ้านายที่อยู่ยงคงกระพันกำลังจะเกิดเทควอลุ่ม237บทที่49โถเทมปาฏิหาริย์เดียวในโลกเมื่อจินไหลยงต่อยหน้าแอลยูหยิปิงทันใดนั้นก็มีปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆต่อหน้าแอลยูหยิปิงอักษรรูนของดาวอักษรรูนเหล่านี้ควบแน่นเป็นอาเรในทันทีจินไหลยงกระแทกกับมันบลารูปแบบอักษรรูนไม่เคลื่อนไหวเลยแต่จินลี่หยงตกใจมากจนถอยหนีครั้งแล้วครั้งเล่าและชนเข้ากับตระกูลซู ซูเหวินหัวหน้าตระกูลซูตกใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ร่างกายของเขาก็พลุ่งพล่านและเขากดไปข้างหน้าด้วยฝ่ามือพยายามจับจินลี่หยงจินไหลยงยังดำรงอยู่ในยุค40ของพระเจ้า อย่างไรก็ตามเมื่อซูเหวินผู้เฒ่าแห่งตระกูลซูกดฝ่ามือบนหลังจินลี่หยงพลังที่คาดไม่ถึงรวมทั้งเขาถูกเขย่าไปมาครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกคนประหลาดใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ซูเย่บรรพบุรุษของตระกูลซูสิ่งมีชีวิตที่5ในรายชื่อเทพเจ้ายืนอยู่ตรงนั้นด้วยประกายไฟในดวงตาของเขาเสื้อคลุมของเขาทำงานโดยอัตโนมัติโดยไม่มีลมและพลังของเทพเจ้าโบราณก็พุ่งออกมาจากเขาและพื้นที่คำราม ซูเย่ได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งเทพเจ้าโบราณมาหลายปีแล้วไกลเกินกว่าจะเทียบได้กับหลอดแห่ง9ดวงดาวที่เพิ่งก้าวเข้าสู่เทพเจ้าโบราณ กฎของอาณาจักรเทพพุ่งออกมาจากร่างของเขาราวกับมังกรบ้าสวรรค์และโลกสั่นสะเทือน เมืองตระกูลซูยังสั่นสะเทือนด้วยพลังของเทพเจ้าโบราณบรรดามหาอำนาจในเมืองต่างตกตะลึงพลังของเทพเจ้าโบราณเทพเจ้าโบราณองค์ใดมาสู่เมืองตระกูลซูอาจเป็นบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลซูซูเย่ใครทำให้นายซูเย่โกรธภายใต้อำนาจของเทพเจ้าโบราณของซูอายทุกคนในเมืองตระกูลซูรู้สึกว่าหน้าอกของพวกเขาถูกจมภูเขาใหญ่ถูกระงับ เมื่อทุกคนในซูเจียทิงอตกใจจู่ๆซูเย่ก็กดฝ่ามือทั้งสองบนหลังจินลี่หยงและซูเหวินพยายามจับพวกเขา อย่างไรก็ตามเมื่อฝ่ามือของซูเย่ถูกกดลงบนหลังของทั้งสองคนซูเย่รู้สึกเพียงว่าแขนของเขาสั่นและมีแรงมหาศาลพุ่งเข้ามาหาเขาพลังนี้เกินกำลังของเขามาก พลังของเทพเจ้าโบราณซึ่งเขาเคยมั่นใจมาโดยตลอดถูกทำลายในทันทีและกฎของเทพเจ้าบนร่างกายของเขาแตกสลายในทันทีราวกับเป็นกรอบและพวกมันก็แตกสลาย ซูเย่ตกใจและถอยกลับครั้งแล้วครั้งเล่าซูเย่ปู่ของตระกูลซูตัวตนที่5ในรายชื่อเทพเจ้าก็ไม่สามารถจับจินลี่หยงและซูเหวินได้ ในท้ายที่สุดซูเย่จินลี่หยงและซูเหวินสามปรมาจารย์แห่งรายการพระเจ้าได้โจมตีกำแพงหินสีทองของหอการค้าพร้อมกัน ในที่สุดทั้งสามคนก็ล้มลงกับพื้นนอกห้องซื้อขาย อิฐทองคำทั่วพื้นดินทรุดตัวลงพันธมิตรทองคำที่แท้จริงและเจ้านายของตระกูลซูต่างก็ตกตะลึง ผู้เชี่ยวชาญจากทุกฝ่ายที่มาที่เซนจินเมงเพื่อค้าขายมองไปที่สุเย่จินไหลยงและสุเหวินที่ตกลงบนพื้นนอกห้องซื้อขายและทุกคนก็ตกตะลึง จินเหยาโบผู้ซึ่งใบหน้าเสียรูปโดยพัดลมมองไปที่ร่างในเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินและร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านไปทั้งตัว ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นลอร์ดหลู่อี้ผิงคนที่10ในรายชื่อเทพเจ้าในระยะไกลอาจารย์พูดอย่างไม่แน่ใจอันดับ10ของเทพเจ้าหลู่อี้ผิงเกิดความโกลาหลขึ้นในที่เกิดเหตุซูเย่ซูเหวินและจินลี่หยงตกใจชายหนุ่มคนนี้ฆ่าฟูแข่งเชงติดต่อกันหลู่อี้ผิงเจ้าแห่ง9ดาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งซูเย่ซึ่งอยู่ในอันดับที่5ในรายชื่อพระเจ้าดูไม่น่าเชื่อ ในขณะนี้ทันใดนั้นเสียงอันสง่างามก็มาจากดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลซูซูเย่ได้โปรดมายังดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลซูของเราฉันมีเรื่องจะคุยกับเขาซูเย่ได้ยินเสียงนี้โดยไม่คำนึงถึงอาการบาดเจ็บและเขาก็ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและโค้งคำนับและกล่าวว่าใช่บรรพบุรุษเก่าทุกคนตกใจมีข่าวลือว่าในตระกูลซูมีพลังมากกว่าซูเย่อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงตำนานไม่มีใครรู้ความจริงหรือไม่ทุกคนต่างตกตะลึงคาดเดาว่าตำนานมีอยู่จริงหรือไม่ ซูเย่มาที่หลู่ยี่ผิงกำหมัดและโค้งคำนับฉันไม่รู้ตัวตนของลอร์ดลู่มาก่อน เป็นความผิดอย่างไรท่านลู่บรรพบุรุษของเราเชิญข้ามาข้าไม่รู้จักท่านลู่อัญญประกาศคู่ LU หยิปิงเหลือบมองไปยังดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลสุและกล่าวว่าเอาละฉันจะไปที่ดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลสุกับคุณ ซูเย่ดีใจมากและกล่าวด้วยความเคารพท่านลู่ได้โปรดบิสองที่เหลืออยู่ในอากาศทุกคนต่างมองหน้ากันหลังจากมาถึงดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลซูแล้วซูเย่ก็หยุดอยู่หน้าอา พระราชวังลึกเข้าไปในดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลสุและ LU หยิปิงก็เข้าไปด้วยตัวเอง มันทำจากแร่เข้มข้นและบนเสาหินแต่ละเสามีรูปแบบที่เน้นจิตวิญญาณ การฝึกฝนสามารถทำให้คุณมีพลังและเต็มไปด้วยพลังปราณและเลือด ขณะที่หลู่ยี่ผิงเดินเข้าไปในใจกลางวังทันใดนั้นร่างหนึ่งก็วาบวับข้างหน้า LU หยิปิงมีชายชราผมขาวดิ ชายชราผอมมากแต่ดวงตาของเขาลึกราวดวงดาวความแข็งแกร่งที่เป็นมิตรเล็กน้อยชายชรายิ้มและพูดว่าฉันไม่รู้ว่าเพื่อนตัวน้อยมาจากนิกายไหนชายชราตัวน้อยอาจรู้จักผู้อาวุโสของคุณอัญญประกาศคู่หลู่อี้ผิงไม่ได้พูดและโยนสัญลักษณ์ให้ชายชราชายชรารับโทเค็นและมองดูเขาตกใจและไม่เคยเห็นรอยยิ้มที่สงบและมั่นใจของเขาอีกเลยคำสั่งของเหล่าทวยเทพอัญญประกาศคู่เขามองที่หลู่ยี่ผิงด้วยความตกใจเจ้าได้รับคำสั่งจากเหล่าทวยเทพจากบรรพบุรุษของเราได้อย่างไรอัญญประกาศคู่ในขณะนี้นิ้วของ LU หยิปิงงอด้วยความโค้งที่น่าทึ่งและทำท่าทางแปลกๆท่าทางดูเหมือนจะไม่พิเศษแต่เป็นการแสดงความนับถือตนเอง เมื่อเห็นท่าทางนี้ชายชราก็เบิกตากว้างดาจำตำนานโบราณและบันทึกโบราณได้เขามองไปที่ LU หยิปิงอย่างไม่เชื่อสายตาราวกับว่าเขาได้เห็นผีในสมัยโบราณ LU หยิปิงไม่มีโทเค็นและสิ่งนี้ ท่าทางแสดงถึงตัวตนของเขาหลังจากผ่านไปหลายปีคนอื่นๆอาจไม่รู้จักท่าทางนี้แต่ทายาทสายตรงของซูชิงอลอร์ดแห่งเทพเจ้าควรรับรู้ คุณคือใครอัศเจรีชายชรายังคงไม่อยากเชื่อเลยว่าชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขาคือตัวตนนั้น ใบหน้าของ LU หยิปิงสงบและข้างหลังเขาโทเทมก็บินออกไปทีละคน โทเทมอเหล่านี้รวมถึงเทพปีศาจไคเทียนมังกรบรรพบุรุษฟีนิกซ์และกิเลน ทุกโทเทมอมี100ล้านกฎของพระเจ้ารวม49โทเทมอ49โทเทมอแสงทำให้โลกตาพร่าและพลังอันน่าทึ่งก็เต็มอยู่ทุกมุมของห้องโถง ภายใต้แรงกดดันนี้ชายชราถูกกระแทกกับพื้นโดยตรง และใบหน้าของเขาช่างเหลือเชื่อสำหรับขุมพลังเหนือเทพโบราณเมื่อเข้าใจกฎของเทพเจ้าถึง10ล้านกฎของเทพเจ้าเหล่านี้สามารถรวมเป็นโทเทมอเดียวและเมื่อกฎของเทพเจ้าถึง20ล้านพวกเขาสามารถย่อโทเทมอที่สอง โดยทั่วไปโทเทมอ10โทเทมเป็นสุดยอดมีเพียงผู้กระทำความผิดที่น่าสะพรึงกลัวเท่านั้นที่สามารถทำลายขีดจำกัดสูงสุดและรวบรวม11โทเทมอเมื่อพวกเขาได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่ ในเวลานั้นพระเจ้าแห่งทวยเทพได้รวบรวมโทเทมอ13 อัน แต่หลู่อี้ผิงที่อยู่ข้างหน้าเขามีทั้งหมด 49 และทุกโทเทมอของ LU หยิปิงเป็นกฎของเทพเจ้านับร้อยล้าน สู้หลงแสดงความเคารพผู้ใหญ่ ชายชราโค้งคำนับอย่างไม่เชื่อสายตา ตามบันทึกประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ผู้มีเกียรติในโลกโบราณได้ทำลายพันธนาการทั้งหมดในโลกรวม 49 โทเทมอทำให้โลกตกใจและกลายเป็นปาฏิหาริย์หนึ่งเดียวในโลก ซูเหวินยืนอยู่นอกวังไม่รู้สถานการณ์ภายในวังหลังจากรอเป็นเวลานานเขาไม่สามารถมองเห็นเสียงของ LU หยิปิงและซูหรองดังนั้นเขาจึงไม่สามารถช่วยให้รู้สึกงงงวยได้ ทันใดนั้นประตูพระราชวังก็เปิดออก บทที่ 238 มหาไฟชำระ เจ้านายที่อยู่ยงคงกระพันกำลังจะเกิดบทที่ 238 ของข้อความหลักของมหาชำระล้างเมื่อประตูของห้องโถงใหญ่เปิดออกซูหลงที่คุกเข่าอยู่หน้าถนนก็ลุกขึ้นยืนแล้ว ซูเย่อดประหลาดใจไม่ได้เมื่อเห็นว่าซูหลงก้มศีรษะยืนด้วยความเคารพต่อหน้าหลู่ยี่ผิงราวกับว่ากำลังฟังการบรรยายของหลู่ยี่ผิง เขารู้ตัวตนของบรรพบุรุษที่เก่าแก่ที่สุดของตระกูลซูของพวกเขา ด้วยความเคารพบรรพบุรุษของพวกเขา ในเวลานี้พวกเขายืนอย่างเคารพต่อหน้าหลู่ยี่ผิงและฟังการบรรยายของหลู่ยี่ผิง ต้นกำเนิดของตัวตนของ LU หยิปิงคืออะไร จุดจุดจุดเมื่อจินไหลยงและคนอื่นๆรออยู่ที่ห้องโถงของทรูโกอไลแอนพวกเขาเห็นซูเย่กลับมาแต่ LU หยิปิงไม่พบที่ไหนเลย ผู้อาวุโสซูเย่จินไหลยงทักทายเขา ซูเย่ส่ายหัวไปที่จินลี่หยงและพูดกับซูเหวินว่าซูเหวินเจ้าจะไปดินแดนบรรพบุรุษกับข้าเดี๋ยวนี้ท่านลู่มีเรื่องจะถามท่านซูเหวินและครอบครัวสู่ตกตะลึง ทันใดนั้นซูเย่ก็มาถึงราศีพฤษภเขามังกรอีกครั้งอาจารย์เซียวจินอาจารย์ลู่ขอให้คุณตามผมไปยังดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลซูทุกคนประหลาดใจที่ได้ยินซูเย่เรียกราศีพฤษภเขามังกรว่า ลอร์ดหลังจากนั้นซูเหวินดราก้อนฮอนทอรัสและไฮเอ็กซีได้เข้าสู่ดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลซูร่วมกับซูเย่ ก่อนออกเดินทางซูเย่ขอให้พันธมิตรเจิ้นจินและผู้คนในตระกูลซูทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการ เมื่อมองไปที่ซูเย่และหลงเจียวจินหอนิวที่เข้ามาในดินแดนบรรพบุรุษของตระกูลซูจินลี่หยงและคนอื่นๆก็ตกตะลึง คืนเงียบ LU หยิปิงยืนอยู่ในวังบรรพบุรุษของตระกูลซูโดยมีต้นไม้สูง2 เมตรอยู่ข้างหน้าเขา หน่วยการสร้างนี้ได้มาจากซูเหวินหัวหน้าครอบครัวซูหลู่อี้ผิงเรียกเจียนสู้ออกมา หลังจากรวมกลุ่มต้นไม้กว่า 70 ต้นของซีจีเดมอนแคลนในดินแดนบรรพบุรุษของเซเว่นสปิริตฟ็อกแคลนความสำเร็จของเขาได้เติบโตขึ้นมากกว่า 190 เมตร ห่างเพียงไม่ถึง 200 เมตรจากทะลุทะลวง ต้นไม้มีความสูงมากกว่า 190 เมตร และเส้นรอบวงของต้นไม้สูงถึง 30 เมตร ลำต้นที่ยาวกว่า 30 เมตร เป็นเพียงยักษ์ใหญ่และตอนนี้ LU หยิปิงยืนอยู่ตรงหน้าเจียนชูเพียงเล็กน้อย LU หยิปิงควบคุมเจียนชูและเริ่มรวมบล็อกต้นไม้สูง 2 เมตร เมื่อต้นไม้เติบโตความเร็วในการหลอมรวมจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในอดีตเมื่อต้นไม้ถูกสร้างขึ้นไม่กี่เมตร มันต้องใช้เวลาวันครึ่งในการหลอมรวมท่อนไม้เล็กๆ ตอนนี้ใช้เวลาเพียง10 ลมหายใจเพื่อหลอมรวมบล็อกต้นไม้สูง 2 เมตรให้สมบูรณ์รวม หลังจากรวมบล็อกต้นไม้สูง 2 เมตร ต้นไม้ก็สูงขึ้นอีกครั้งและลำตัวของต้นไม้ก็ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่ยังไม่สามารถทะลุผ่าน 200 เมตรได้ตอนนี้ความสำเร็จอยู่ที่ 197 เมตร หลังจากที่บล็อกต้นไม้ถูกหลอมรวมเข้าด้วยกัน พลังงานที่วุ่นวายรอบๆเจียนชูก็ยิ่งปั่นป่วนยิ่งขึ้นและในเวลาเดียวกันใบไม้หลายใบก็งอกขึ้นอีกครั้งและเส้นบนใบของเจียนชูก็ชัดเจนขึ้น แบบฝึกหัดระดับไข่เตียนที่มีอยู่ในความสำเร็จค่อยๆเสร็จสมบูรณ์ มันยังอยู่ห่างออกไปประมาณ 100 เมตร หลู่ยี่ผิงกล่าวกับตัวเองโดยมองดูความสำเร็จที่เติบโตเป็นต้นไม้สูงตระหง่าน เมื่อความสำเร็จเพิ่มขึ้นถึง 300 เมตรและการฝึกเสร็จสิ้น เขาสามารถเข้าใจและฝึกฝนได้ หลู่ยี่ผิงรู้สึกว่าวิธีการฝึกฝนเป็นวิธีการฝึกฝนร่างกาย หลังจากเข้าใจการฝึกปฏิบัตินี้ร่างกายของเขาในอนาคตจะแข็งแกร่งเท่ากับของเจียนชูชู ในขณะนั้นร่างกายของเขาแข็งแรงพอที่จะถูกทำลายไปชั่วนิรันดร์ระหว่างสวรรค์และโลกมีเพียงขวานศักดิ์สิทธิ์ไข่เตียนและผีดีฉิวเท่านั้นที่สามารถทำร้ายเขาได้ หลู่ยี่ผิงนั่งลงภายใต้ความสำเร็จและเริ่มเข้าใจเส้นทางในแผ่นหยกที่2และ3แห่งความโชคดี เมื่อเจียนชูเติบโตขึ้นความเร็วที่เขาเข้าใจแผ่นหยกโชคลาภที่2และ3ก็เพิ่มขึ้นอีกมากอีกครั้ง เขาใช้เวลานานกว่าจะเข้าใจแผ่นหยกแผ่นแรกแห่งความโชคดีแต่เขาทำสำเร็จ200ลู่ทางในแผ่นหยกโชคลาภที่2และ3นั้นใช้เวลามากสุดหลายแสนปีและเขาสามารถเข้าใจพวกมันได้อย่างเต็มที่ LU หยิปิงผู้ซึ่งนั่งไขว่ห้างภายใต้เจียนชูถูกโอบล้อมด้วยออร่าที่วุ่นวายของเจียนชูแสงของเจียนชูวาบและจากระยะไกล LU หยิปิงดูเหมือน Chaos Demon God ที่เปิดท้องฟ้า ออร่าของ LU หยิปิงนั้นกว้างใหญ่เท่ากับกาแลคอซีกาแล็กซี่นั้นไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีที่สิ้นสุดและลมหายใจของ LU หยิปิงก็เหมือนกับกาแล็กซี่นั้นไม่มีที่สิ้นสุด เช่นเดียวกับที่ LU หยิปิงนั่งไขว่ห้างใต้ต้นเจียนชูเพื่อทำความเข้าใจชิ้นส่วนที่2และ3ของ Fortune 7 Plate Avenue ในวังอื่นในดินแดนบรรพบุรุษซูเย่ซูเหวินและบรรพบุรุษของตระกูลซูต่างก็คุกเข่ารองอ ที่ด้านหน้าของซูรองอคุณจำได้คุณจะให้เกียรติมากขึ้นเมื่อคุณเห็นหลอดลู่ในอนาคตมากกว่าเมื่อคุณเห็นฉันใบหน้าของซูหลงดูจริงจังในอนาคตคำพูดของท่านลู่จะเป็นของข้าไม่ว่าหลอดลู่จะสั่งอะไรคุณต้องเชื่อฟังอย่างแน่นอนซูเย่ซูเหวินและบรรพบุรุษของตระกูลซูประหลาดใจบรรพบุรุษต้นกำเนิดของลู่อี้ผิงนี้มาจากอะไรซูเย่ถามอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตามซูหลงจ้องมองที่ซูเย่อย่างเข้มงวดเมื่อเห็นว่าซูเย่อยู่ในความตื่นตระหนก อย่าถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวตนของหลอดลู่ซูหลงกล่าวว่าและเกี่ยวกับท่านลู่ไม่มีใครสามารถพูดถึงเรื่องนี้ต่อหน้าคนนอกได้ถ้าฉันรู้ว่าใครกำลังพูดถึงหลอดลู่ต่อหน้าคนอื่นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะถูกขับออกจากตระกูลซูน้ำเสียงของซูหลงนั้นรุนแรงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนและปรมาจารย์ของตระกูลซูก็ตัวสั่นด้วยความกลัว อย่างไรก็ตามหลังจากอยู่ในตระกูลซู2-3 วันลู่ยี่ผิงและพฤษภเขามังกรออกจากตระกูลซูและไปที่ไฟมหาชำระ ตามที่สุเวนหัวหน้าครอบครัวสุบอกบล็อกต้นไม้ของเขาได้มาจากทะเลแมกมาในมหาเพอร์กาตอรีและมีบล็อกต้นไม้อื่นๆอีกหลายแห่งในทะเลแมกมาที่ลอยอยู่กลางทะเลแมกมาไฟศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณใจกลางทะเลแมกมานั้นน่ากลัวเกินไปและเขาไม่สามารถได้รับมันเลย เผ่ามหามีพื้นที่กว้างมากและตั้งอยู่ทางเหนือของระนาบโมฆะในขณะที่ไฟชำระมหาบริสุทธิ์อยู่ทางทิศตะวันออกของแคว้นมหาวงโดยปกติสาวกของตระกูลมหาจะเข้าสู่นรกมหาสมบัติเพื่อล่าสัตว์หรือปลูกฝัง มหาไฟชำระนั้นเต็มไปด้วยพลังงานทางวิญญาณที่มืดมนซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการปลูกฝังสาวกของตระกูลมหา เนื่องจากมีน้ำอมฤตและแร่เหล็กบริสุทธิ์จำนวนมากในมหาเพอร์กาตอรีผู้เชี่ยวชาญของวอยเพลนคนอื่นจึงแอบเข้าไปในมหานรกเพื่อค้นหายาอายุวัฒนะหรือวัสดุอื่นๆที่ไหนสักแห่งบนท้องฟ้าเหนือมหาเพอร์กาตอรีแสงวาบและ LU หยิปิงและดราก้อนฮอนทอรัสก็ออกมาจากความว่างเปล่า สำหรับ4คนชั่วร้ายสีดำพวกเขาเข้าไปในวัง WUG Star และปลูกฝังร่วมกับหลอดแห่ง100,000เครื่องบิน LU หยิปิงเหลือบมองไปรอบๆแล้วบินไปข้างหน้าพร้อมกับดราก้อนฮอนทอรัส พื้นที่ด้านในของมหาเพอร์กาตอรีนั้นใหญ่เท่ากับทวีปฉินวูและทะเลแห่งหินหนืดอยู่ทางทิศตะวันออก ระหว่างทางเมื่อพบกับสัตว์ร้ายแห่งแดนชำระล้างมหาลูอี้ผิงและราศีพฤษภเขามังกรต่างก็ถูกเผาด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ทิ้งร่องรอย ไม่นานนักทะเลของแมกมาที่ก่อตัวจากแมกมาทั้งหมดก็ปรากฏขึ้นในสายตาของทั้งสองคน ทั้งสองแหวกอากาศและคลื่นไฟก็ขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือทะเลแมกมา เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงมากของทะเลแมกมาพื้นที่ทั้งหมดของทะเลจึงถูกบิดเบี้ยวและแม้แต่ผู้ควบคุมเครื่องบินธรรมดาก็ไม่กล้าเข้าไปในท้องฟ้าของทะเลแมกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ อย่างไรก็ตาม LU หยิปิงและหลองจีอัลทอรัสเดินไปข้างหน้าราวกับว่าพวกเขาอยู่บนพื้นในเวลาเดียวกันหลู่อี้ผิงสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในเจียนชูตอนนี้ระยะการตรวจจับของเจียนชูได้ขยายเป็นเกือบ20 ไมล์หากมีสิ่งก่อสร้างอยู่ในนั้นเขาสามารถสัมผัสได้ทันที บทที่239ความสุขที่ไม่คาดคิดในเวลาเดียวกันหลู่ยี่ผิงได้เปิดดวงตาแห่งการลงโทษสายฟ้าและค้นหาก้นทะเลแมกมาอย่างระมัดระวัง อุณหภูมิของทะเลแมกมานี้เกือบจะทันกับอุณหภูมิภายนอกโลกแห่งไฟเขามังกรทอรัสกล่าวว่า ในเวลานั้นลูอี้ผิงและราศีพฤษภเขามังกรดำลึกเข้าไปในโลกแห่งไฟและความสยองขวัญของโลกไฟทำให้ราศีพฤษภเขามังกรน่าจดจำอย่างมากหลู่ยี่ผิงพยักหน้ามองไปที่ไฟศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่พลุ่งพล่านอยู่ในทะเลแมกมาและกล่าวว่ามีไฟศักดิ์สิทธิ์นับพันที่นี่แต่เป็นสถานที่ที่ดีในการฝึกท่าประเภทไฟท่านอาจารย์เมื่อไหร่เราจะไปที่อาณาจักรสายฟ้าเพื่อเดินเล่นไปเขามังกรทอรัสกล่าวว่าด้วยสายเลือดของเลอีซูเขาเข้าสู่อาณาจักรสายฟ้าเหมือนปลาในน้ำไว้ค่อยว่ากันทีหลังหลู่อี้ผิงส่ายหัวคราวนี้เมื่อเขาเกิดเขามักจะรู้สึกว่าโลกได้รับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เขารู้สึกถึงวิกฤตนี่เป็นความรู้สึกที่คนคนหนึ่งมีในใจหลังจากที่เขาได้ฝึกฝนมาในระดับหนึ่งแล้ว ความรู้สึกของวิกฤตนี้ไม่ได้มาจากตระกูลมอดแต่มาจากโลกทั้งใบ ดังนั้นเขาจึงต้องไปหาเศษแผ่นหยกนำโชคอื่นๆโดยเร็วที่สุดและปล่อยให้เจียนูเติบโตขึ้นโดยเร็วที่สุด มีภูเขาปูโจด้วยตกลงทันใดนั้นหลู่ยี่ผิงก็หยุดและทันใดนั้นก็ถ่ายภาพทะเลแมกมาในระยะไกล ท่อนไม้ขนาดใหญ่นี้สูงกว่า7เมตรมันคือการสร้างบล็อกต้นไม้LU หยิปิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งตึกแรกที่พบในวัดมหาชำระนั้นสูงเกิน7เมตรโดยไม่คาดคิด ด้วยการสร้างบล็อกนี้ความสำเร็จของเขาควรจะสามารถทะลุ200เมตรได้หลู่อี้ผิงโยนบล็อกก่อสร้างตรงไปยังพื้นที่อาคารในหม้อน้ำฉี่ยนคุณสร้างต้นไม้ด้วยพลังดูดกลืนดูดบล็อกต้นไม้ไปด้านข้างของเขาจากนั้นกลืนและรวมเข้าด้วยกันครู่หนึ่ง เมื่อหลอมรวมเข้าด้วยกันแสงแห่งความสำเร็จก็พุ่งสูงขึ้นและเริ่มสูงขึ้น199และในที่สุดก็เกิน200เมื่อเจียนชูทะลุผ่านความสูง200เมตรแสงสว่างของเจียนนูทั้งหมดก็พุ่งสูงขึ้นอากาศแห่งความโกลาหลก็ปะทุออกมาอย่างไม่รู้จบและมีเส้นจางๆปรากฏขึ้นบนเปลือกของร่างกายของเจียนชูหลู่ยี่ผิงมองเข้าไปใกล้ๆและเส้นเลือดบนต้นไม้กลายเป็นถนนที่มีถนนสูงสุดเส้นทางเหล่านี้สะท้อนเส้นใบของต้นไม้หลู่ยี่ผิงมองดูเส้นทางเหล่านี้และมีความรู้สึกรู้แจ้ง หลังจากรวมท่อนไม้ชิ้นนี้เข้าด้วยกันแล้วหลู่ยี่ผิงและทั้งสองก็บินไปข้างหน้าต่อไปLU หยิปิงไม่ได้บินเร็วเพื่อป้องกันการรั่วไหลไม่กี่นาทีต่อมาก็พบอีกชิ้นหนึ่งแต่คราวนี้บล็อกต้นไม้ไม่ใหญ่แค่ครึ่งเมตรเท่านั้นLU หยิปิงยังนำมันไปสู่พื้นที่สำหรับความสำเร็จในเขียนคุณขอดรอนทำให้เจียนชูสามารถรวมตัวเองได้ หลังจากนั้นฉันก็พบอีก 2-3 ชิ้นซึ่งไม่ใหญ่มากส่วนใหญ่สูงเพียง1เมตรเท่านั้น อย่างไรก็ตามขณะที่หลู่ยี่ผิงเข้าใกล้พื้นที่ส่วนกลางทันใดนั้นภูเขาปูโจในร่างกายของเขาก็สั่นและหลู่ยี่ผิงก็ตกตะลึงเป็นไปได้ไหมที่ยังมีหินภูเขาบูโซอยู่ในทะเลแมกมานี้ทันทีที่หลู่ยี่ผิงก้าวเข้ามาเขาก็มาถึงตำแหน่งปฐมนิเทศและถ่ายรูปด้วยมือเดียวทันใดนั้นผิวน้ำทะเลแมกมาก็คำรามและข้าพเจ้าเห็นสัตว์ยักษ์บินช้าๆจากพื้นทะเลแมกมา เมื่อยักษ์บินออกจากก้นทะเลหลู่ยี่ผิงและราศีพฤษภเขามังกรก็ประหลาดใจเป็นสุขข้างหน้าพวกเขาคือหินภูเขาปูโจอย่างไรก็ตามหินภูเขาปูโจนั้นค่อนข้างใหญ่สูงกว่า20เมตรนี่เป็นเพียงความประหลาดใจในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลู่อี้ผิงพบท่อนไม้โดยพื้นฐานแล้วแต่เขาไม่พบหินแห่งภูเขาปูโจแต่ตอนนี้ก้อนใหญ่ได้มาโดยตรงLU หยิปิงนำหินภูเขาบูโซเข้าไปในพื้นที่ของบูโซเมลเทนของเขียนคุณขอดรอนทำให้บูโซเมลเทนสามารถรวมเข้ากับบูโซเมลเทนสโตนได้โดยอัตโนมัติ ทั้งสองยังคงค้นหาสิ่งก่อสร้างและหินภูเขาปูโจต่อไป เนื่องจากทะเลแมกมานี้มีหินแห่งภูเขาบูโซจึงควรมีมากกว่าหนึ่งแห่ง เมื่อทั้งสองเสด็จไปยังบริเวณใจกลางทะเลแมกมาทันใดนั้นมีความผันผวนของพลังงานมาจากด้านหน้าLU หยิปิงรู้สึกแปลกเมื่อมองไปที่ดวงตาของทันเดอร์พูนิทเมนเขาเห็นชายสี่คนในชุดดำยืนอยู่บนท้องฟ้าเหนือบริเวณตรงกลางด้านหน้าพวกเขาชายชุดดำสี่คนนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งปีศาจและพวกเขาก็เป็นเจ้าแห่งเผ่าปีศาจม่วง ปรมาจารย์ทั้งสี่ของเผ่าอสูรม่วงถือตาข่ายยักษ์แต่ละคนปกป้องตำแหน่งคว้าท่อนไม้ขนาดใหญ่ด้านล่าง และดึงขึ้นอย่างแรงท่อนไม้ขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่บนพื้นผิวของทะเลแมกมาคือสิ่งก่อสร้าง ดวงตาของราศีพฤษภแตรมังกรกระพริบและผ่านช่องว่างอันหนักหน่วงเขายังเห็นปรมาจารย์ทั้งสี่ของเผ่าปีศาจม่วงที่กำลังดึงบล็อกต้นไม้อย่างแรง เมื่อเห็นว่าเขาเป็นปรมาจารย์ของเผ่าปีศาจม่วงราศีพฤษภเขามังกรก็ยิ้ม ดวงตาของ LU หยิปิงก็เย็นชาเช่นกันและเขาก็บินไปพร้อมกับดราก้อนฮอนทอรัส LU หยิปิงไม่ได้ซ่อนนมาหายใจของเขาดังนั้นสี่ปรมาจารย์ของเผ่าปีศาจม่วงจึงค้นพบ LU หยิปิงและทั้งสองคนอย่างรวดเร็ว ทั้งสี่ประหลาดใจหลู่อี้ผิงหนึ่งในนั้นจำ LU หยิปิงได้ทั้งสี่มองหน้ากันแล้วก็หยุดหลู่อี้ผิงกลายเป็นคุณฉันวางแผนที่จะพบคุณคุณทำลายสาขาของเราในดินแดนบรรพบุรุษจิ้งจอก7ดาวเครื่องบิน9ดาวหัวหน้ามองไปที่หลู่อี้ผิงอย่างเย็นชาลมหายใจแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายและพลังเวทมนต์รอบๆตัวก็กลิ้งไปมาราวกับทะเล แม้แต่หัวหน้าของตระกูลสุสุเวนซึ่งอยู่ในวัย40ของรายการก็อตลิสก็ไม่สามารถเข้าสู่พื้นที่ตอนกลางของทะเลแมกมาแต่ตอนนี้คนสี่คนนี้สามารถเข้ามาได้อย่างปลอดภัยซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทั้งสี่ผู้คอนอ ถูกเตองอหลู่ยี่พูดอย่างเฉยเมยทาสของตระกูลมอดยินจะตายกันหมดหาที่ตายทันใดนั้นคอมก็พุ่งขึ้นไปในอากาศและต่อยLU หยิปิงด้วยหมัดอย่างกระทันหันเมื่อชกต่อยพลังของเทพเจ้าโบราณก็เพิ่มขึ้นคลื่นเวทมนต์ก็กลิ้งไปมาและทะเลแมกมาก็ถูกไถออกเป็นแนวกว้างและลึกหลายไมล์หุบเหวขนาดใหญ่หลายร้อยเมตร หมัดมังกรปีศาจสายฟ้าสีม่วงในรอยหมัดของเขาสี่เหล่โกรธและมีมังกรปีศาจที่น่ากลัวอย่างจางๆเมื่อมองไปที่หมัดมังกรปีศาจสี่เหล่ของฝ่ายตรงข้ามLU หยิปิงยกมือขึ้นและปัดตามความประสงค์พิมพ์ฝ่ามือขนาดใหญ่ทะลุผ่านอากาศและตบหมัดมังกรปีศาจสี่เหล่ของคู่ต่อสู้ทันทีจากนั้นพิมพ์ฝ่ามือลงบนหน้าอกของฝ่ายตรงข้ามเกราะศักดิ์สิทธิ์ของคู่ต่อสู้ถูกฝ่ามือทุบคนทั้งร่างล้มลงและบินออกไปและในที่สุดก็ตกลงสู่ทะเลแมกมา บาทะเลแมกมาระเบิดแมกมาถูกยิงและไฟก็กระจัดกระจายเมื่อฝ่ายตรงข้ามชนเข้ากับทะเลแมกมาร่างกายของเขาก็ระเบิดออกกลายเป็นสายเลือด อีก3คนพักอยู่ครู่หนึ่งแม้ว่าผู้นำของพวกเขาจะไม่ได้อยู่ในรายชื่อเทพเจ้าแต่ความแข็งแกร่งของเขานั้นเทียบได้กับอันดับที่4ในรายชื่อเทพเจ้าตอนนี้เขาถูกLU หยิปิงตบ ใบหน้าของ LU หยิปิงไม่แยแสกฎอาณาจักรเทพอสูรสีม่วงนี้มีเพียงล้านเท่านั้นและแม้แต่โทเทมอแรกก็ยังไม่ย่อ ในขณะนั้นราศีพฤษภเขามังกรกระแทกคนที่เหลืออีก3คนขึ้นไปในอากาศและทั้งสองก็ระเบิดออกทำให้มีคนตาย1คน สาขาของเผ่าอสูรสีม่วงของคุณในเครื่องบินวออยู่ที่ไหน LU หยิปิงถามหลังจากควบคุมจิตใจของฝ่ายตรงข้าม ในภูเขาคุโรยุกิฮิเมะอีกฝ่ายตอบแล้วบอกสถานที่เฉพาะในภูเขาคุโรยุกิฮิเมะ กิ่งไม้ของคุณมีท่อนไม้แบบนี้หรือเปล่าหลู่อี้ผิงถามอีกครั้ง ใช่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราพบชิ้นส่วนมากกว่า90ชิ้นอีกฝ่ายตอบว่าฉันกำลังวางแผนที่จะบริจาค